สวัสดีครับพี่พี่ วันนี้ผมได้ตะกรุดนะฮะไอตะกรุดปีซีซี เป็นมีพระแก้วมรกตอยู่ข้างๆนะครับ ชุดสี่ดอก วันนี้ได้มา นานๆจะได้ชุดสี่ดอกมารีวิวให้ชมนะครับพี่ๆเนี่ย ถ้าเป็นตะกรุดของหลวงปู่สังเกตดูดีๆครับลายยันจะปั๊มแบบนี้นะครับพี่ๆถ้าเดินสนามเจอ หรือถ้าใครมีทักมาแบ่งปันผมได้ผมรับเช่านะครับ อันนี้ชุด สี่สี่ ชุด สี่สี่ เนี่ย อย่างนี้ก็มีจะมีเป็นใบโพก็มีครับ ใบโพก็มี แล้วก็ เป็น เป็นพระแก้วก็มี ก็จะ มีไม่เยอะครับที่สภาพสมบูรณ์เดิมๆอย่างนี้ นี่เดิมๆตรงไหนครับเดิมๆตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมตรงเกาะห่วงเหรียญแบบ ไม่มีรอยครีมใหม่คือหิ่งๆครับพูดง่ายๆคือถ้าใครสนใจบูชาผมก็มีแบ่งปันนะครับถ้าใครสนใจ เบอร์โทรผมก็ทิ้งไว้ให้ไลน์ผมมี เบอร์โทรก็เดี๋ยวผมจะปักไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเนี่ยครับถ้าเดินสนามเจอถ้าเจอลายแบบนี้เป็นของหลวงปู่แน่นอนครับ ของหลวงปู่จะมีเป็นลายปั๊มนะครับถ้าปีนี้ จานมือเราอย่าไปพึ่งถึงเลย เอาแค่ปั๊มไปก่อน เอาแค่พอรู้ปั๊มแท้ก็ก่อนก็พอ เนี่ยลายยันสีดอกจะเป็นอย่างไงมีปีสี่หกด้วยนะครับเหรียญเสมาก็มีนะครับ สี่หกเสมาก็มี ประสบการณ์สุดยอดแล้วครับตะกรุดของหลวงปู่เจียมห้อยหน้ารถ ใครมีไว้บูชาห้อยหน้ารถได้ อันนี้เป็นปีสี่สี่ที่มี ต่อพศกำกับไว้อยู่ แท้ทันนะครับ ประกันทุกเส้นที่ออกจากผมไปไม่ต้องกลัว คือพระแท้ทันทุกทุกเส้น ที่ออกจากผมไป ทุกเหรียญประกันแท้ทัน มีพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบู บูชาหรือแบ่งบูชา หรือจะให้ผมเช่าก็ได้แต่ผมขออนุญาตของถึงก่อนนะครับ พุทธคุณเนี่ยห้อยหน้ารถแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับถ้าเราเชื่อในพุทธคุณของหลวงปู่หลวงปู่ก็จะช่วยเรา หลวงปู่เจียมอติชโยหลวงปู่เจียมอติชโยหลวงปู่เจียมอติชโย ท่องแบบนี้หลวงปู่ก็ช่วยเราแล้วครับนะโมตัสสะขึ้นก่อนแล้วก็ระลึกถึง คุณงามความดีของท่าน ท่านก็จะไม่ทิ้งเราผมเชื่ออย่างนั้นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้ให้ใคร เชื่อตามเนี่ยยันครับโอ้โหลายยันสุดยอดชัดเจนมากเลยครับลายยันปั๊มเนี่ย มันก็จะมีเส้นที่ลายยันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็สังเกตเอาลางๆก็ใช่หมดดูที่เหรียญเรา เหรียญ ปี สี่ สี่ ยังไม่เจอเก๊นะครับ โอเคครับพี่ๆถ้าผมได้อะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ชมพี่ๆเรื่อยๆอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะทำลงเรื่อยๆถ้าผมมี ตะกรุดหลวงปู่หรือเหรียญหลวงปู่ผมจะเอาลงให้เรื่อยๆให้ชมเรื่อยๆ ติดตามได้ครับเฟซหมีรังสรรค์แสวงมี YouTube ก็มีรังสรรค์แสวงมี ไลน์ผมก็มีนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจทัก ไลน์ผมมีโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ